ค่ะวนมารอบงานแล้วนะคะ แถวที่เก้าค่ะ เสร็จแล้วจุดเชื่อมต่องาน ใช้พันหัวเข็มนะคะ แทงผ่านไปที่จุดเริ่มต้นงาน ค่ะ ปลด สองครั้งแบบนี้นะคะ แถวที่สิบค่ะ โซ่สาม ขึ้นตัวขั้นลายตรงกลางเลยนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่สาม ตัวขั้นลายที่สองค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนขึ้นต้นงานนะคะ ต่อไปก็โซ่สามไปลดสับปะรดลงค่ะ ขึ้นไปสามห่วงนะคะ เอ่อ ขึ้นไปโซ่สาม ห่วงที่สอง ห่วงที่สาม แล้วก็โซ่สาม ตัวขั้นลายที่มุมแบ่งเนี่ยนะคะ จะขึ้นแบบนี้ แต่ว่าตัวขั้นลายระหว่าง ระหว่างสับปะรดเนี่ยค่ะ ขึ้นปกติ ตัวแรกนะคะ แล้วก็ไปตัวที่สองเลยค่ะ แล้วโซ่สามไปสับปะรด เสร็จแล้วมาถึงมุมแบ่งเนี่ยนะคะ มุมนี้ก็จะขึ้นตัวขั้นลายสามตัว ตัวที่หนึ่งค่ะ แล้วโซ่สาม ตัวที่สอง โซ่สามนะคะ ตัวที่สาม ต่อไปก็โซ่สามขึ้นสับปะรด โซ่สามค่ะ มาถึงขั้นลายสองตัวนี้ขึ้นปกตินะคะ เนี่ยค่ะ แถวที่สิบ ได้งานแบบนี้ ก็ถักวนรอบงานได้เลยนะคะ เดี๋ยววนมาต่อกับจุดเริ่มต้นงานตรงนี้